สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเพื่อนๆ เอฟซีทุกคนทุกท่านครับ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีเนาะครับ 3ทิดชาแนล เฒ่าแต่แข้วแต่แอวยังหนุ่ม สวัสดีครับผม ครับ เช้านี้ก็มาพบมาพ้อกับ3ทิดอยู่หน้าโคกคือเก่าครับ หลังจากออกเวรออกการออกงานมาคือเก่าครับ คือทุกมื้อนั่นละ พาพี่พาน้องเฮาออกมาไฮ่มานาครับ มาเกียไก่ แล้วก็สิมาเบิ่งลอบคือเก่านั่นละ มื้อที่ 2 ที่ 3 ที่ 3 ที่ 4 แล้ว ที่พาพี่พาน้องยามลอบอยู่นี่ครับ ช่วงนี้ก็บ่มีหยังดอก ช่วงปลาลงครับ เฮาก็ดักลอบใส่ลอบไว้ คือออกแต่เช้าแท้ สาวน้อย เขาเมาออกแต่เช้าครับ หลานสุดท้อง หลานสาวครับ หลานสาวครับ พูด หลานชาย เขาเมาออกแต่เช้าครับมื้อนี้ ส่งเป็นแดดๆ แต่เช้าอีกแล้ว มื้อคืนส่งมีฟ้ามีฝนครับ บ่ลืมหืมหำ แต่ว่าบ่ตกดอก ปล่อยๆ พอปล่อยๆ ครับ งัวก็ได้หาหญ้ามาให้กินคือกันนั่นล่ะนี่ ก็ได้ไปเกี่ยวไปตัดเอานำมัน ท่งไฮ่ท่งนานั่นล่ะ นำคันนา นำหยัง หญ้าอยู่นี่มันก็แห้งก็เล็มไปธรรมดาของเขา ครับ ก่อนอื่นเช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 13 เนาะครับ 13 ตุลาคม พ.ศ. 2568 ครับ เช้าๆ อยู่นี่ 7 โมงครับ ประมาณ 7 โมง 7 โมงหน่อยๆ แต่ว่าแดดจัดเหลือเกิน ลอบก็อยู่หม่องเก่านี่ละ หม่องเขาใส่ไว้นี่ละ อยู่นี่สอง อยู่พุ่นหนึ่ง อยู่หน้าทุ่งอันหนึ่ง เมื่อวานหมานปลาไหลไปอยู่สี่ตัว มื้อนี้สิมีหยังบ่ ไป ลงไปเบิ่ง เอ้ย แต่ปลาไหลนั่นละ จะมีอะไรหรือเปล่า คือเป็นเงียบๆ มื้อนี้ เฮ้ย มีงู งูเข้าก่อนนี่ บ่คือเลยครับนั่น บักไล่เข้าก่อน ปลาไหลตัวหนึ่งกับงูนั่นละ เอา เกี่ยวกับปลาไหลกับปลาหมอใหญ่นั่น นั่นจักอันใดงู จักอันใดปลาไหล เออ เดี๋ยวเอางูเอาปลาไหลออกก่อนครับ เอานี่ครับ มื้อนี้บ่หมานปานใด ได้ปลาไหลตัวหนึ่งกับปูสามตัว กับปลาหมอตัวหนึ่งครับ ไปเบิ่งหลังน้อยพุ่น จังไปหน้าทุ่ง ช่วงนี้ก็ออกพรรษาแล้วก็สิเป็นหน้าบุญกฐิน แต่ละหมู่บ้านก็มีการเปิดหอกระจายข่าวเครื่องเสียง ประชาสัมพันธ์ เสียงเพลงเสียงลำก็หลายช่วงนี้ กฐินครับ บ้านสามทิดบ่มีแล้วครับ ปีนี้บุญกฐิน สิเป็นบุญดอกพระครับ ช่วงปีใหม่ ปีใหม่เลยครับ วันที่ 30 31 พุ้นละ น้ำก็ยังหลายๆ อยู่ในป่าอ้อยนี่ มันระบายออกบ่ทันครับ มันเป็นกระทะ เป็นแหกระทะ ฝนบ่ตกลงมาซ้ำก็สิแห้งเร็วอยู่ดอก มื้อวานยามมื้อแลงสามทิดย่างมานี่กบตัวหนึ่งตัวใหญ่เลยครับ โดดเข้าไปในป่าอ้อยนี่ล่ะ อันหม่องนี้น้ำก็แห้งแล้วเด้ อุ๊ย อุ๊ย มันล้ม น้ำมันเริ่มสิขาดกันแล้วครับ นะ เบิ่งก่อน มีอะไรหรือเปล่า ฮอยปลาฮอยหยังบืนก็บ่มีดอกครับ มีปูคือเก่า มีปูสองตัว บ่มีหยังดอก ต้องได้มาเอาจอบมาขุดร่องลงอีกครับนี่ นี่เอาปู เอามันปู เอาจอบมาขุดร่องอันนี้ลงอีก ให้น้ำมันระบายเข้ามาในสระครับ เอาปูออกก่อนเลยเนาะ ไป ตากไว้หอยไว้ซะก่อน มื้อนี้บ่หมาน หมานแต่ปู ไป เฮาไปเบิ่งรอบหลังอยู่หน้าทุ่งพุ้นครับ ตรงกับบ่มีหยังดอก น้ำมันนั่นบ่ไหลแล้วครับ เพราะว่าเฮาก็บ่ทันได้ระบายน้ำออกจากนาเขาเฮา เขาบ่ทันได้ถอก บ่ทันได้ออกรวงครับ เดี๋ยวเขาสิบ่แก่ พุ้นละ ชาวนาเพิ่นระบายน้ำลงมาพุ้นละครับ ปลามันจะสิลงอีกเทื่อหนึ่ง ไป เดี๋ยวเฮาจั่งไปพ้อกันอยู่หน้าทุ่งเลยพี่น้อง คำแก้ว คำแก้ว อ้าว มาฮอดนาป้าตุก นาคุณยายทองแล้ว แมงคาม แมงคามพี่น้อง แมงคาม เดี๋ยวบ่เห็นดอก มันย้อนแสง นะครับ ดำๆ มันอยู่นำต้นท่อนต้นลามครับนี่ ใส่อันเบ็ดเหยื่อปูไว้หลายมื้อแล้ว สี่ห้าหลังครับ สี่ห้าหลัง แต่ว่าบ่ถืกจักเทื่อ มื้อนี้สิได้เก็บกู้ไว้อยู่ อันมีถืกอยู่เทื่อหนึ่ง จักแม่นปลาหรือแม่นหยังบุ เบ็ดขาดเลยครับ เสือกเบ็ดขาดเลย มันเป็นเสือกไนลอนซื่อๆ บ่แม่นสาย PE ครับ สิหาเหยื่อใส่น้อ ใส่อันลอบกบมื้อนี้ครับ มันแดดดี แต่ว่าอันบ่มีเหยื่อ คันนั้นก็สิมาใส่นำนี่แหละนี่ นำข้างป่าอ้อย แต่ว่าเพิ่นก็ใส่เบ็ดคือกัน มื้อนั้นเพิ่นใส่คือกันครับ ใส่เบ็ดกบ ใส่เหยื่อครอบจักรวาล เหยื่อไส้เดือนนี่ล่ะ ช่วงเป็นบ่แดดแล้วบาดนี้ มีเมฆมาบังแล้ว ช่วงนี้ก็อยู่แต่ไฮ่แต่นาเด้อพี่น้องเด้อ ยามลอบยามโต่ง อย่าฟ้าวเปิดฟ้าวเบื่อกัน จักหน่อยก็หมดฤดูกาลแล้ว แต่ว่าปากเบ็ดนั่นหาเหยื่ออยู่ กำลังจับเขียดไว้อยู่ รวบรวมเขียดไว้อยู่ครับ เดี๋ยวสิพาไปปิดฤดูกาล อีกจักมื้อ อีกจักรอบครับ นี่สามทิดขุดหลุมไว้นี่ ก็สิขุดเอาปูเอาหยังนี่ล่ะ ปลาก็คือสิบ่มีดอกปีนี้ นี่ นี่ มีบ่ปู มีบ่ ปีที่ผ่านมาน่ะมันขาดลงนี่ นั่นดิ มันขาดอีกแล้วนะ นี่ ขาดดีอีหลีนี่ เอาปูก่อน เอาปูก่อน นี่ นี่ตัวนึง นี่มันออกมาแล้ว โอ้ย ปูครับ มีแต่ปูพุ้นน่ะ ปูหลายตัวอยู่ เอาถังมาใส่ไว้ซื่อๆดอก ตัวนี้ตุยแล้ว เอาแต่ตัวมัน สอง โอ้ หลายอยู่ได้เป็น 10 พุ้นเลยครับนี่ปู นี่ หมดแล้ว เนี่ย มันขาดอีกแล้ว มันหัว มันขาดตรงมันรั่วครับนี่ มันเป็นโพรงอยู่นี่ครับ ดันดินใส่ ปีที่ผ่านมานั่น มันเป็นโพรงเนาะ มันเป็นโพรงใหญ่ มันเลยเป็นหลุมอยู่นี่ครับ สามทิดขุดหลุมไป ปลาบืนลงมาเต็มอยู่ครับ มื้อนั้นบ่ได้มาเบิ่ง ปลาเน่าปลาตุยหมด เอา ปลาไหลก็ออกถุงแล้วพุ้น ไป มื้อนี้ได้ปู เอาปูมื้อนี้ ใกล้สิได้พอที่เพิ่นสั่งแล้ว จักโลหนึ่งครับ โลหนึ่ง 50 บาท โลหนึ่งก็บ่กี่ตัวดอก ไม้ไผ่ก็หักลงมา ลมมันนั่น ลอบก็อยู่หม่องเก่าพุ้นละ อยู่ท่อพุ้นละ เนี่ยครับ ตรงน้ำมัน ตามที่พระท่านเอาถุงปุ๋ยออก ก็เก็บน้ำไว้อยู่ ปลาอยู่ในนี่ก็พอมีอยู่ครับ น้ำมันเลยบ่ไหล ปลามันก็เลยบ่ลงมาครับ พุ้นละ ยามระบายน้ำพุ้นละ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งลอบ อยู่พุ้น อยู่ท่อพุ้น นี่ นี่ ขอเพิ่นใส่ไว้นี่ บ่แม่นน้ำทางมาอีกแล้วติ โอ้ย น้ำลงมาแฮงแท้ครับ นี่ นี่ อยู่นี่ เดี๋ยวสามทิดลงไปเอาก่อน น้ำมันแฮงครับ บ่มีหยัง มีแต่ปูคือเก่า ไป ไปเก็บเอาปูน้อย บ่มีหยัง บ่มีหยัง น้ำมันลงมาแฮงครับ นี่ เดี๋ยวปูตัวนั้นก่อน เข้าฮูแล้ว ไป เอาลอบขึ้นไปมันไว้ น้ำมันแห้งมันทางปูทางหยังตุยครับ ล้างลอบตากไว้ ปีที่ผ่านมาช่วงนี้น้ำบ่ทันได้แห้งเลยครับ อยู่ บ่แม่นว่าบ่ทันได้แห้ง บ่ทันได้อ่อนเด้ ยังหลายๆ อยู่ ปีนี้ฝนส่งขาดช่วงเร็ว น่าสิตกอีกอยู่ดอก พุ้นละช่วงเขาออกรวง ช่วงเกสรเขาล้นพุ้นครับ เอา พุ้นน่ะ จักว่าเศษไม้เศษหยังแน่เต็มอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเอาปูก่อนครับ ไป บัดนี้เข้าบ้านตัว ลอบเฮาก็ล้างเอาขึ้นไปตากไว้เทิงเถียงแล้วครับ นี่ผลงานเฮาเช้านี่ ปูครับ ปู นี่ปู ปูหลายอยู่ เกือบโลพุ้นละอยู่นี่ เป็นโลพุ้นละครับเนาะ ว่าเกือบโลนี่ แล้วก็ปลาไหลตัวหนึ่ง ปลาไหลได้ตัวหนึ่งเอาไปเพิ่มเติมกัน บ่ทันได้ประกอบอาหารเลยครับ ที่เฮาได้มาหลายๆ โลกว่าแล้ว เกือบ 2 โลแล้ว อยู่บ้านสามทิด ว่าสิเอิ้นทีมงานเฮานี่ละ แต่ว่าทิดลานั่นบ่กินนำหมู่ครับ ต้องลุงยัดทิดคม ทีมงานเลี้ยงอีหลานเฮานี่ละ นี่ก็ไว้นี่ ปีที่แล้วนั่นปลาไหลเขาทีละหลายอยู่ ทีละเป็นโล 2 โลก็มีบางมื้อ สงสัยปีนี้มันบ่ทันได้ น้ำยังหลายอยู่ในป่าอ้อย ไปครับ เข้าบ้านมานี่ สวยแล้ว สายแล้ว สามทิดก็สิเข้าไปล้างตนล้างตัว กินข้าวกินน้ำ แล้วก็ไปหาเบิ่งเวียกเบิ่งหยังเจ้าของสิได้ไปทางใดมื้อนี้ สิหาปูหาปลามาไว้แต่ใส่แงบใส่ลอบกบอยู่นำนี่ล่ะ แม่นเพิ่นใส่เบ็ดใส่หยังไปแล้วก็อย่า หาเทื่อเฮาได้มาเพิ่มมาเติมกันครับ กบตัวเมื่อวานเนาะครับ เอาไปให้ยายนางแล้ว พอให้ยายนางได้เฮ็ดอาหาร ได้ป่นได้อ่อม ไปวัดไปจังหันของยายนางครับ เอา สำหรับบรรยากาศยามรอบ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเช้านี้ สามทิดกะสิลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ไปครับ แดดออกแล้วเข้าบ้านบัดนี้ เอาครับ ท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุคนที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้าสามทิดสิพาพี่พาน้องไปหยังก็จั่งคอยชมคอยติดตามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ